ใช่ไหม มันใช่จริงๆด้วยนี้มันรูปร่างมันแปลกๆนะ
ผึ้งดอกนี้ เลยจ้ะเพื่อนๆนานๆเจอดอกหนึ่งดูดิ
แต่มันเป็น
งามอยู่นะ
หมานไหมหมานไหมโอ้ยน่ะดอกสะออนเนาะเห็ดหลังฝนตก สิบ มันเกิดตรงมอสนี่มันหายากนะเกิดแบบนี้เพื่อนๆเพราะว่าส่วนมาก ป่านี้มัน ที่เป็นมอสก็บางทีมันก็ไม่ขึ้นจ้ะ กำลังกินเลย ทากเลยแบบเยอะมากเลยพอฝนตกนะ มันจะใช้ได้ไหมไหนมาดูกัน ผึ้งหวานนี่แหละแต่ว่ามัน โอ้โหเขากินเป็นโพรงแล้วอะนะ ให้เขาไปเนาะมันกินไปเยอะแล้วเห็นอะไรไหม <laughs> นี่ไงเดี๋ยวนะเอาใกล้ๆหน่อย นี่เห็นไหม นี่ อีกแล้วค่ะ แฝดสามเลยนะอันนี้อ้อๆอยู่เลย ยังเล็กอยู่เลยค่ะแต่ว่าใช้ได้แล้วนะ มันงัดเอาดีกว่าเนาะ ปิดรูไว้ งามเลยจ้ะเพื่อนๆกำลังกินเลย แบบนี้แหละอร่อยนะ อร่อยมากเลยแหละ เพื่อนเห็นเห็นไหม มีอยู่สองดอกเดี๋ยวจัดการเลย สองดอกนะเธอนี่ เห็นไหม มาเลย ดอกขนาดนี้กำลังดีสำหรับเรานะ นี่มันมีคู่นะนี่จ้ะเพื่อนๆนี่อีกดอกเราว่าใช่ใช่ไหม อืม มันเหมือนจะขึ้นมาแล้วเปื่อยเลยเห็นปะ มันจะเปื่อยแล้วอะ แต่คิดว่าไม่เอาดีกว่าดอกเนี้ย มันใช่แหละแต่มันไม่ค่อยดี เพื่อนนี่เห็นหัวนะ เราว่าเห็นหัวอะไรสักอย่าง <laughs> ใช่ไหม <laughs> มันใช่จริงๆด้วยแหละ นะ ใช่จริงๆด้วยนะเธอ มาสีมา มีดอกเดียว เห็นตรงนู้นนะดอกยืนอยู่ เห็นไหมนู่นไกลๆเนาะ เดี๋ยวไปเอาเนาะ นี่เปลือกขามันดีอันนี้อันนี้ดีทั้งดอกเลย จ้าดีทั้งดอกเลย เห็ดผึ้งดอกนี้มันรูปร่างมันแปลกๆนะแต่มันเป็นเห็ดผึ้งเลยจ้ะ แต่เราไม่เอาดีกว่า จ้ะเพื่อนๆนี่ ดอกนึง นี่แน่ ไอ้งามนะ นี่เพื่อนๆดอกนี้เอาดอกนี้ก่อนเนาะ มันมาเลยจ้าทุกคน มา ได้เลิกเก็บแล้วนะจ๊ะ เขาบอกฝนจะตกหนักมากมันตกไม่หนักมากจ้ะ ก็เลยวะไปหน่อยหนึ่งแต่เห็ดก็เริ่มเปื่อยแล้วนะ เพราะสวีเดนมันอยู่เมืองที่โซนที่เรียกว่าหนาวจริงนะ เพื่อนๆมีอีกไหมจ๊ะเนี่ยมีดอกเดียวเนี่ยเนี่ยดอกนี้นี่เห็นไหมเพื่อนๆนะนู่นไกลๆดอกแต่เปื่อยแล้วนะ ดอกนั้นเปื่อย หนาว เออดอกนี้ดิ ตัวนี้ยังไม่เปื่อย นี่เพื่อน เก็บทุลักทุเลมาก เก็บตรงป่ามอสป่าเฟิร์น <laughs> มาจ้าเพื่อนๆเอาเห็ดดอกนี้หน่อย กว่าจะได้เธอฉันก็ลื่นล้มไปแล้วเมื่อกี้นี้ ใกล้จะนิ่มแล้วอะ เหมือนจะใช้ไม่ได้แล้วนะเพื่อนๆเนี่ย นิ่มแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราวางไว้ที่เดิมเนาะ อาจารย์เพื่อนดอกหนึ่ง อุ้ยสองดอกเดี๋ยวนั่นอีกดอกหนึ่ง เรามองไม่เห็นเขาปะ ดูดิ นี่ดอก เห็นมันก็อำพรางนะดูเลยนะเห็ดอะ นิ่มเลยนะอยู่ตรงร่อง กำลังจะนิ่มเลย เราบอกคืนนี้ฝนจะตกอีกนะเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าตกอีกอีกก็สงสารเห็ดเลยเนี่ยนี่ จะได้เก็บสักกี่วัน นะ มีอีกไหมจ้า เดี๋ยวไปเดินหาที่โล่งๆนะ เพื่อนเห็นเลยดอก ยังไม่ได้ไหม ได้อุ้ย ดอกนี้ดีไหมจ้าดูดิแอบเกิดเลยมันมันหนาวนะเพื่อนๆ โอ้ย กลัวเลยเมื่อกี้ลื่นไปทีนะ เพื่อนเห็นดอกนี้ไหมโอ้ กลมกลืนกับใบไม้มากเลยเรามองไม่เห็นเลยนะเมื่อกี้เนี่ย เพื่อนดูดิ สีเดียวกับใบไม้เลย มาเลยจ้าเพื่อนๆนานๆเจอดอกหนึ่งดูดิ งามอยู่นะ มาจ้าเพื่อนๆมาเลยจ้าดอกนี้ เห็นไหม มันนิ่มเลยนะเตรียมนิ่มแล้วนะ ฝนตกเมื่อคืนนะตกเมื่อวานตอนเย็นนะ ทั้งคืนเลยจ้ะ เมื่อกี้เห็ดหลายดอกเลยข้างในมีแต่น้ำ ในในเนื้อมันนะ มันโดนน้ำซึมเข้าไปเยอะเลยจ้ะ เพื่อนดูดิ เดินมาเจออันนี้ แล้วมันก็มีคู่คล้ายๆกันนะอันนี้ไม่ใช่นะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้นะเห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะ ของแท้ นี่จ้ะ อันนี้ไม่ใช่นะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ามันจะไม่ใช่นะ มันไม่คุมเหมือนกันนะนี่อ๋อเรางัดโดนมัน มันจะยึดติดเลยนะอันนี้ไม่ใช่นะจ๊ะอันนี้ใช่จ้ะ ที่เราเก็บเนี่ย แต่เพื่อนๆในดอกเลาะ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 ดูนี่ ก่อนที่มันจะแก่นะเนี่ยหรือว่าเน่าไปนะเพราะเห็ดมันเริ่มอมน้ำนะ น้ำฝนมันตกเยอะแล้วมันซึมเข้าไปในเห็ดจ้ะ งามเลยนะ ตรงนี้ได้ดอกหนึ่งก็ยังดีนะ ดูดิเราว่าดอกขนาดนี้มันกำลังกินนะ ทีแรกว่าจะไม่เดินมาแล้วนะ นี่ โอ้โห เพื่อนๆถ้าไม่มาจะเสียดายนะเนี่ย เพื่อนหมานไหมหมานไหมโอ้ยน่ะดอกสะออนเนาะเห็ดหลังฝนตก สิบห้าองศานะเนี่ยเห็ดผึ้งยังยังพอได้อยู่นะแต่ว่ามันเริ่มซึมน้ำแล้วจ้า มานะมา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 เก็บแล้วจ้าเก็บเลยเก็บเลย แน่นจะแน่น ยกมาทั้งรากทั้งโคนเลยไหมเนี่ย ตาก็มีแต่เหงื่อจ้าตอนนี้ <laughs> มันมันใส่เสื้อผ้าหลายตัวเราคิดว่าเราหนาวไง มาดูดิอู้สะอ่อนเนาะ ได้อยู่นะจ๊ะนี่ ดอกเดียว แต่มันจะดีหรือเปล่าเนี่ยมอมแมมเลย <laughs> คนดูดิ เห็ดมัน คือมันแบบ ไม่มีไม่มีรูปร่างของเห็ดผึ้งเลยอะ <laughs> มันเลอะขี้โคลนไปหมดเลยเธอ มองมาไกลๆอะมันเหมือนจะใช่อะแต่มันดูดิจ๊ะ มันใช่หรือเปล่า ใหญ่มากเลย มาเพื่อนดูนี้ โอ้ แก่ซะแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆเอ้ยเอาไว้ทำพันธุ์นะ ให้เขาขยายพันธุ์นะ ดูแล้วเขาแก่แล้ว ขึ้นแล้วนะจ๊ะเห็ดเฮิร์ตคันทาเรลเห็ดดำขาเหลืองนะจ๊ะขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เราทิ้งให้คนอื่นเขาเก็บแต่เราไม่เก็บนะจ๊ะวันนี้นะ มันจะใช้ได้ไหมเนี่ยมาดูกัน ผึ้งหวานนี่แหละแต่ว่ามัน โอ้โหเขากินเป็นโพรงแล้วอะ ให้เขาไปเนาะมันกินไปเยอะแล้ว มันเกิดตรงมอสนี่มันหายากนะเกิดแบบนี้เพื่อนๆเพราะว่าส่วนมาก ป่านี้มัน ที่เป็นมอสก็บางทีมันก็ไม่ขึ้นจ้ะ กำลังกินเลย ทากเนี่ยแบบเยอะมากเลยพอฝนตกนะ ดอกนี้มันจะเหลือไหม เพื่อนดูดิ โอ้โหเพื่อนนิ่มเลยเห็นปะเราบอกแล้วว่ามันจะไม่ได้กินนะนี่ มันนิ่มเลยจ้ะ ได้ดอกเดียวเลย น้ำมันเยอะเกินจ้ะ เลยเพื่อนๆเมื่อกี้ทากกำลังเขมือบเลย อืม ขอไปก่อน เห็ดได้น้ำกระโดดโลดเต้นเลย หลายดอกก็สิ้น อายุไขไป มาเพื่อนๆดูดินี่ ทุกคนเห็นไหม เห็นไหม นะ เนี่ยจ้ะ งามเลยจ้ะเพื่อนๆแอบเกิดเลยจ้ะมาจ้ะทุกอย่างเต็มหมดเลยตอนนี้ โทรศัพท์เรา ข้อมูลเต็มเลยจ้ะ เพื่อนดูดอกเห็ดดิ นะ อันนี้ถ้าขอขยายนิดนึงนะจ๊ะ อืม มาเดี๋ยวเพื่อนๆงามไหม งามนะ มาจากเพื่อนๆหลายดอกอยู่ นี่เพื่อนดูดิ เห็นปะ นี่ เราได้ยินเสียงปิดประตูรถอยู่ <laughs> เหมือนคนมาแหละ นี่อีกดอกเพื่อนเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวนะ อีกดอก เมื่อคืนฝนฝนตกวัน วันที่สองของสามเดือนนะรอบสามเดือนนะฝนตก แต่อากาศก็เริ่มเย็นแล้วจ้ะ เย็นเย็นแบบ ต่ำลงเรื่อยๆแล้ว นี่เพื่อนๆทุกคนดูดิเห็ดนี่ก็อร่อยนะโอ้ยไอ้นี่ออกมาก่อน <laughs> ขอกินก่อน ขอกินก่อนนะจ๊ะ <laughs> ขอก่อนขอก่อน เห็ดเห็ดผึ้งชนิดนี้ก็อร่อยจ้ะ เนี่ย เห็ดผึ้งชนิดนี้อร่อย มีอีกไหม เดี๋ยวเลย ดูจ้ะ ดูเลยงามงาม งามนะ งามเลย กำลังกิน แอบอยู่ในนี้ดองเพื่อนๆดูนะ แต่ว่าเขาแก่แล้วล่ะนะเอาไว้ทำพันธุ์นะ เนาะ อ้าวอันนี้อันนี้พี่พี่เขาแบบไม่ได้เข้าป่าแล้วนะจ๊ะเมื่อก่อนนะเป็นมืออาชีพ
ว้าว เขาแก่แล้วค่ะแก่เมื่อก่อนเก็บได้เป็นร้อยกิโล
แก่แล้วคะเนี่ย <laughs> พี่เขาเก็บเป็นร้อยโลเลย
โอ้แต่เดี๋ยวนี้
มืออาชีพมืออาชีพ
คุณสามีไม่ให้เข้าคุณสามีกลัว
อ่าไม่ให้เข้าเพราะว่าเราไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วเราก็อายุมากแล้วมันก็อัน้ตรายเนาะ
อืมไม่ได้ อายุเยอะแล วสามีบอกว่าไม่คุ้มนะที่รักไม่คุ้ม
ไปแล้วจ้าเอาไปขึ้นรถไฟแล้วพี่
จ้ะ
เพื่อน เพื่อนทุกคนมากินป่นป่นเห็ดไหมจ๊ะ <laughs> คั่วพริกเนาะหอมกระเทียมแล้วก็มะเขือเทศนะ มากินป่นเห็ดด้วยกันนะจ๊ะอันนี้เราเตรียมทำแบบเป็นอาหารกล่องกลางวันจ้ะ เอาไปกินที่ทำงานมันมีเรี่ยวมีแรงนะจ๊ะอาหารจากธรรมชาติ มาแซ่บๆด้วยกันจ้าเพื่อนๆ เห็ดก็ป่นได้แค่นี้นะจ้าหั่นหั่นเอาต้มน้ำทิ้งแล้วจ้า ก็หั่นอร่อยมากเลยจ้าเพื่อนๆกรุบกรุบมากเลยจ้า